เอ่อ เอ่อ สวัสดีแล้วกัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์หมอดูนำโชคนะคะ ก็เอ่อคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ทำนายเกี่ยวกับการโคจรของดาวราหู ดาวพฤหัส ดาวมฤตยู ดาวเสาร์ว่าจะมีผลยังไงกับชาวราศีเมถุน และชาวลัคนาเมถุนนะคะ ท่านใดก็ตามนะคะ ท่านใดก็ตามนะคะที่เข้ามาดูดวงในคลิปของเอ๋นะคะ เอ๋อยากจะขอความกรุณานะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์หมอดูนำโชค หรือเข้าทางลิงก์หลัก ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอ ว สองสองสี่สี่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอ ว สองสองสี่สี่ นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีเยี่ยมมากสำหรับชาวราศีเมถุนที่เจอเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเจอวิบากกรรมจากดาวราหู โคจรทับลัคนาหรือทับอาทิตย์ที่ดวงเกิดนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ ดาวราหูนะคะจะโคจรย้ายจากราศี ราศีเมถุนนะคะ ไปที่ราศีพฤษภช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความเรื่องวุ่นวาย มีเรื่องที่มักจะต้องเดินทางไกลตลอด มีความเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน ตกจากตำแหน่งตำแหน่งหน้าที่การงานถูกกีดขวางเรื่องหน้าที่การงาน ตกจากตำแหน่งตกจากอำนาจ มีปัญหาสุขภาพสายตา มีปัญหาเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ไม่สบาย หลายคนป่วยเป็นโรคหัวใจหรือมีเกี่ยวกับคดีความหนี้สินอะไรแบบนี้มีเข้ามานะคะ ชาว ราศีเนี่ยนะคะ เมถุนเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเจออิทธิพลราหูอมพระอาทิตย์นะคะ ตามตำราเขาบอกว่าจะโดนไล่ออกจากงาน โดนต้องมีเรื่องต้องโยกย้ายที่ทำงาน โดนไล่ออกจากตำแหน่ง ถูกกลั่นแกล้ง มีเกณฑ์ทะเลาะกับสามีภรรยา แต่ก็เป็นคนใจแข็งสามารถเอาตัวรอดได้ คือชาวราศี เมถุนดาวราหู ดาวราหูเนี่ยเป็นดาวประจำเรือนสุภะ เกี่ยวกับการเดินทางไกลหลังจากดาวหลังจากดาวราหูย้ายเนี่ยนะหลังจากดาวเอว่าเอแชร์แชร์คลิปนี้เป็นเป็นสาธารณะก่อนดีกว่า คลิปนี้นะคะเป็นคำทำนายของชาวราหูนะคะหลังจากดาวเออเป็นขอโทษค่ะคลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีเมถุนในวันที่สิบกันยายนนะคะจะมีดาวราหูย้ายซึ่งถือว่าเป็นดาวใหญ่ ท่านใดที่สนใจอยากดูดวงนะคะก็ไปดูได้ค่ะที่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ ก็ช่องนี้นะคะ ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์หมอดูนำโชค คำทำนายนี้นะคะจะมีผลตั้งแต่วันที่สิบกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งเป็นวันที่ดาวราหูย้ายราศีจากราศีเมถุนโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภจะจะมีผลตั้งแต่สิบกันยาสองห้าหกสามไปจนถึงวันที่สามสิบมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นของชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนในส่วนของราศีและลัคนานี้ท่านสามารถดูได้นะคะจากโปรแกรมผูกดวงโหราศาสตร์ไทยหรือเข้าไปที่แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันนะคะของ Google Play แล้วก็โหลดแอปผูกดวงไทยมาดูได้ค่ะว่าท่านเนี่ยเป็นชาวราศีอะไรชาวลัคนาอะไรคำว่าราศีหมายถึงตอนที่เราเกิดเนี่ยในขณะที่เราเกิดเนี่ยดาวอาทิตย์โคจรอยู่ที่ราศีอะไรเช่นเกิดวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นะคะก็จะมีดาวอาทิตย์ อยู่ที่ราศีกุมแต่ว่าไปเกิดช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยก็อาจจะเป็นชาวลัคนาเมถุนได้ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวแชร์ก่อน ชมรมหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซินดี้ทารอต นะคะชมรมหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ ราศีเมถุนนะคะตั้งแต่วันที่ สิบกันยานะคะสิบกันยาหกสามจนถึงสามสิบมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ดาวใหญ่ที่ร้ายย้ายราศีมีดาวมฤตยูนะคะ ดาวมฤตยูดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวราหูค่ะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยกำลังจะหมดเคราะห์นะคะหลายคนเนี่ยหลังวันที่สิบกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยจะมีหลายคนที่ว่าอาจจะมีดวงได้เดินทางไปต่างประเทศอะไรพวกนี้นะคะมีสิทธิ์อยู่ ชาวราศีเมถุนเนี่ย ดวงอะตกมาเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วนะทั้งปีดวงตกดวงตกเลยจนมาถึงปีนี้ ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะดวงตกหนักๆอ่ะช่วงปีที่แล้วอ่ะตั้งแต่กรกตั้งแต่ประมาณเอ่อกรกฎาเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องคดีความนะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะมีปัญหาขัดแย้งเดือดร้อนเพราะบุตรเดือดร้อนเพราะบริวารชาวราศีเมถุนเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือคุณเนี่ยเหมือนกับว่าทำอะไรอ่ะไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ติดติดขัดขัดทำมาหากินไม่ขึ้นคือไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ติดติดขัดขัดทำมาหากินไม่ขึ้นตลอดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตามตำรานะตามตำราโหราศาสตร์ภารตะหรือโหราศาสตร์อินเดียเขากำหนดไว้แล้วว่าการที่ราหูโคจรมาทับอาทิตย์เนี่ยเป็นจังหวะที่ต้องใช้กรรมเก่าหรือเจอเคราะห์อาถรรพ์เคราะห์อาถรรพ์คืออะไรเคราะห์อาถรรพ์ก็คือเจอคน เจอคนสาปแช่งอาจจะเป็นคน เออคนเหี้ยๆคนที่ไม่ดีเจอเจ้ากรรมนายเวรสาปแช่งเจอคนเลวๆสาปแช่งถูกคุณไสยมนต์ดำถูกของ ผีเข้า สุขภาพไม่ค่อยดี ราหูทับอาทิตย์ต้องระวังพ่อป่วย พ่อไม่สบายพ่อป่วยพ่อเข้าโรงพยาบาลสุขภาพดวงตาข้างขวาจะมีปัญหาอาจจะเป็นตาต้อที่ข้างขวา อาทิตย์ทับราหูอะส่วนใหญ่จะดวงตาข้างขวาจะมีปัญหาไม่ใช่ข้างซ้าย นะคะช่วงที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนเนี่ยเหมือนคุณน่ะจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีปัญหาแบบ แบบ ถ้าทำงานผิดกฎหมายจะโดนตำรวจจับติดคุกอะจะมีปัญหาแบบเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยแบบเหมือนเหมือนโดนเขาเรียกอะไรนะเหมือนโดน เหมือนโดนจองเวรจองกรรมอะ เจอทวงแค้นเจอทวงคืนถ้าคุณทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเนี่ยนะ ถ้าคุณทำอะไรที่มันผิดกฎหมายอ่ะคุณก็จะโดนตำรวจจับได้ก็คือว่าพอพอคุณทำอะไรผิดกฎหมายปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนแบบจ้องหาเรื่องจับผิดอยู่แล้วอ่ะช่วงช่วงปีที่แล้วเนี่ยคือไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ มันก็ต้องมีคนแบบหาเรื่องจ้องจับผิดบางคนเดือดร้อนเพราะลูกลูกไปก่อเรื่องลูกไปมีคดีลูกขับรถไปชนเขา ราศีเมถุนเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยหนักมากเลยเดือดร้อนเพราะลูกลูกไปก่อคดีความลูกไปสร้างเรื่องเดือดร้อนลูกเอาปัญหาเข้ามาให้ครอบครัวบิดาของตัวเองป่วยแต่ถ้าคนที่แก่แล้วเนี่ยพ่อเสียชีวิตไปนานแล้วก็คือลูกเนี่ยแหละเอาปัญหามาให้ในบางคนนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเดือดร้อนมากเลยคุณพ่อไม่สบายทำให้คุณเนี่ยนะจะต้องเสียเงินเยอะแยะการเรียนเนี่ยก็เหมือนโดนอาถรรพ์เหมือนกันครูบาอาจารย์นะเห็นหน้าเราแล้วเกลียดผู้ใหญ่ คนที่เคยรักเคยเมตตาก็หันมาเป็นศัตรูคนที่เคยรักคนที่เคยชอบคนที่แบบเขาเคยเอ็นดูคุณนะเขาก็หันมาเป็นศัตรู มีการเดินทางบ่อยมีการเดินทางบ่อยอยู่กับบ้านเฉยๆป่วยแต่ว่าถ้าเดินทางไกลเนี่ยหาเงินได้อยู่พอหาเงินได้ พอเดินทางไกลเนี่ยมันยังพอได้เงินได้ทองเพราะว่าราหูทำตำแหน่งเป็นปกิณกะโชคถ้าเดินทางไกลหรือทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆเป็นแอร์โฮสเตส เป็น คนขับรถเป็น driver เป็นคนพนักงานส่งพัสดุไปรษณีย์เป็นพนักงานส่งของก็ยังได้เงินเยอะคนที่ทำงานเป็นพวกขับรถน่ะถือว่าดีเพราะว่ามันราหูทำตำแหน่งเป็นปกิณกะโชค ในราศีธาตุลมนั่นก็คือว่าการเดินทางมาจะแบบมีโชคมีลาภเข้ามานะคะส่วนในเรื่องสุขภาพเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลออกออกเข้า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 ออกออกอยู่อย่างนั้นด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยทำให้คุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพและน้ำตานองหน้ารักใครชอบใครก็ผิดหวังส่วนดาวมฤตยูเนี่ยก็ทำให้คุณเนี่ยมีปัญหาในเรื่องงานในการทำงานของคุณเนี่ยมีปัญหาติดติดขัดขัดบ่อยมีคนอิจฉาริษยาในด้านการงานของคุณเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็โดนกลั่นแกล้งริษยาดาวมฤตยูจะร้ายจะย้ายเรือนราศีช่วงประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหมือนกันนะคะดาวราหูเนี่ยมีวงโคจรนะคะมีวงโคจรราศีละหนึ่งปีครึ่งดาวมฤตยูเจ็ดปี ดาวพฤหัสหนึ่งปีค่ะดาวเสาร์สองปีครึ่งดาวเสาร์นี่อยู่นานเหมือนกันค่ะสองปีครึ่งมฤตยูเนี่ยมันย้ายเข้ามาตั้งแต่ช่วงนายกปูอ่ะแล้วก็จะออกช่วงประมาณเอ่อดาวมฤตยูย้ายเข้ามาช่วงนายกปูเจอรัฐประหารนั่นแหละแล้วก็พอเจอรัฐประหารเสร็จทีเนี้ยมฤตยูก็อยู่ยาวมาเลยที่ราศีเมษแล้วก็จะมีการย้ายราศีอีกทีหนึ่งก็ปีหกห้านู่นค่ะคือใจล่มๆค่ะก็ยังอยู่มันก็จะเป็นของมันอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ขึ้นขึ้นลงลงชาวราศีเมถุนเนี่ยการงานขึ้นขึ้นลงลงมาตลอดแต่คุณก็มักจะมีโชคลาภจากทางไกลอยู่เนืองๆเพราะราหูมันก็ยังทำตำแหน่งดีกับดวงคุณในขณะเดียวกันราหูจะย้ายเนี่ยไปอยู่ที่ราศีพฤษภทำตำแหน่งเป็นนิดนะคะทำตำแหน่งเป็นนิดซึ่งมันก็จะทำให้เออคุณเนี่ยอาจจะได้โชคลาภหรือได้เงินจากทางไกลมีดวงที่คุณอ่ะจะได้เงินจากคนทางไกลผู้คือคลิปนี้มันเป็นคลิปแบบ general อ่ะคนที่เข้ามาดูมันร้อยพ่อพันแม่นะคือบางคนเนี่ยอาจจะได้เงินจากผัวฝรั่งบางคนก็ได้เงินจากญาติฝรั่งยังถือว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะและมักจะเป็นผู้ใหญ่จากทางไกลนะคะเพราะว่าดาวศุภะโคจรเท่าเรือนวินาศเนี่ยในบางขั้นเนี่ยก็ได้ เอ่อป๋าป๋าได้ป๋าได้ป๋าเป็นฝรั่งได้ป๋าได้อาเซียได้อาเซียเป็นคนญี่ปุ่นได้ป๋าป๋าเนี่ยเป็นเอ่อทำงานทำงานอยู่เมืองนอกอะไรเงี้ยมีป๋ามีป๋าเป็นคนต่างชาติหรือบางคนก็มีป๋าเป็นคนไทยแต่ป๋าอยู่ทำงานอยู่ซาอุอะไรแบบนี้ก็คือมีเกณฑ์ได้เงินจากทางไกลได้รับความได้รับความช่วยเหลือได้เงินจากทางไกลชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าคุณจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดทุกข์ณเวลานี้ตอนนี้ในเดือนกันยานี้ ตั้งแต่วันที่สิบกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสามไปจนถึงวันที่สามสิบมีนาสองห้าหกห้านี้เป็นจังหวะที่คุณเนี่ยจะได้พลิกฟื้นคุณจะได้พลิกฟื้นเรื่องที่มันเลวร้ายเรื่องที่มันแย่ๆ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณเคยสังเกตตัวเองไหมว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทั้งที่คุณน่ะ เป็นคนรูปหล่อมีเสน่ห์เป็นสาวสวยเป็นหนุ่มหล่อแต่คุณโดนผู้หญิงเทนะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถึงคุณจะลบรูปหล่อพ่อรวยแต่คุณเจอผู้หญิงเทความรักพังไม่เป็นท่าผู้หญิงเหมือนกันตามปกติราศีเมถุนเนี่ยจะมีดาวพุธเป็นดาวประจำเรือนส่งให้รูปร่างค่อนข้างมีเสน่ห์จะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาเป็นคนมีเสน่ห์ลีมินโฮเกิดยี่สิบสองมิถุนายนนะคะปีอะไรไม่แน่ใจลีมินโฮเป็นชาวราศีเมถุนค่ะช่วงที่ดาวเสาร์มะเร็งดาวเสาร์โคจรมะเร็งอาทิตย์ในดวงของลีมินโฮส่งผลให้ลีมินโฮสุดหล่อนะคะก็เกิด เลิกกับแฟนนะคะซูจี ช่วงอาทิตย์ช่วงอาทิตย์กับเสาเล็งกันเพราะดาวเสาร์มะเร็งอาทิตย์ทำตำแหน่งเป็นพินทุบาทแตกนะคะพินทุบาทแตกพินทุบาทแยกณเวลานี้ตอนนี้ก็ยังถือว่าไม่พ้นเคราะห์ในเดือนกันยานะคะในเดือนกันยาตุลาพฤศจิกายนนี้ดาวเสาร์เนี่ยยังทำให้คุณเดือดร้อนอยู่นะคะดาวเสาร์นะคะยังทำให้เดือดร้อนอยู่ ดาวเสาร์จะย้ายเรือนราศีดาวเสาร์จะย้ายเรือนราศีกลับไปที่ราศีมังกรนะคะดาวเสาร์จะย้ายเรือนราศีกลับไปที่ราศีมังกรในวันพ่อค่ะในวันที่ห้าธันวาคมสองห้าหกสามตอนแปดโมงเช้าสี่สิบสองนาทีดาวพฤหัสจะย้ายเรือนราศีไปที่ราศีมังกรในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะคะดาวเกตเนี่ยก็จะมีการย้ายราศีมาที่ราศีมังกรช่วงวันที่ยี่สิบเก้ากันยาจนถึงยี่สิบสี่พฤศจิกายนให้ระวังให้ดีช่วงช่วง กันเอ่อตั้งแต่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กันยาจนถึงยี่สิบสี่พฤศจิก ชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยและที่สำคัญดาวเกตทำตำแหน่งที่ราศีมังกรนี้ตาม สถิติเขาว่ามีเกณฑ์แท้งลูก คลอดลูกก่อนกำหนดค่ะบางท่านเนี่ยตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนอาจจะแท้งค่ะบางท่านตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนอาจจะคลอดก่อนกำหนดได้ก็เออเอขออธิษฐานนะคะให้แบบเด็กในท้องปลอดภัยนะคะสำหรับท่านที่ตั้งครรภ์ช่วงประมาณกันยาพฤศจิกาเนี้ยถ้าท่านเครียดเนี่ยเด็กจะคลอดก่อนกำหนดวิธีแก้เคล็ดนะคะให้ทำบุญที่บ้านพัก บ้านพวกประมาณว่าบ้านพักคนชราแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ทำบุญกับคนแก่เนี่ยจะดีมากเพราะดาวเกต หมายถึงคนสูงอายุทำบุญกับคนแก่ทำบุญกับพระแก่ๆจะดีวิธีแก้เคล็ดคือทำบุญกับคนแก่ค่ะเพราะดาวเกตคือความชราเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนเนี่ยช่วงประมาณ ยี่สิบสี่กันยาจนถึงยี่สิบเก้า เนาะ ยี่สิบสี่เออไม่ใช่ยี่สิบเก้ากันยาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ากันยาสองห้าหกสามจนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนดาวเกตอยู่ในราศีมังกรในภพมรณะในพื้นดวงตามตำราเขาว่าจะคลอดลูกก่อนกำหนดหรือไม่ก็แท้งบุตรเพราะฉะนั้นวิธีแก้เคล็ดเนี่ยคือต้องแก้เคล็ดต้องแก้เคล็ดจากดาวเกตดาวเกตมีกำลังเก้าดาวเสาร์มีกำลังสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยแก้เคล็ดดาวเสาร์กับดาวเกตแล้วชีวิตของท่านจะดีเช่นเอ่อ ทำบุญ เก้าวัดทำบุญสิบวัดหรือทำบุญกับคนชราแล้วก็ทำบุญแก้เคล็ดดาวเสาร์นะคะโดยการปลูกต้นไม้ถวายวัดซื้อต้นกล้วยถวายวัดซื้อต้นไม้ถวายวัดทำบุญด้วยของยาวๆดาวเสาร์คืออะไรที่มันยาวๆหลอดไฟยาวหลอดไฟยาวไม้ถูพื้นไม้กวาดไม้ขัดส้วม ไม้ไม้เอ่อ ไม้เท้าอ่ะไม้เท้าคนแก่มาจริงๆแล้วเอ๋มองว่าทำบุญประมาณไม้เท้าคนแก่เอ๋เห็นที่ตามห้างอ่ะมันมีขายราคาไม่แพงด้วยนะเป็นไม้เท้าคนแก่ ทำบุญด้วยไม้เท้าคนแก่ให้พระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธพระแก่ๆคนชราที่บ้านบางแค วิธีแก้เคล็ดนะคะเพื่อที่จะให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นท่านต้องทำบุญกับคนแก่หลังหลังจากดาวเกตย้ายเนี่ยเรื่องการงานของท่านน่ะก็จะดีขึ้นค่ะเอ๋มองว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยช่วงยี่สิบเก้ากันยาเนี่ย ยี่สิบเก้า กันยาถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ คนที่ท้องก็มีสิทธิ์คลอดลูกก่อนกำหนดค่ะ เพราะมันเป็น ชะตากรรมที่เขาลิขิตเรามาตั้งแต่เกิด ดวงชะตาล้วนหมุนเวียนไปตามดวงดาว อำนาจของดวงดาวล้วนลิขิตเรามาตั้งแต่เกิด เมื่อเราคลอดออกมาจากครรภ์นะคะ หรือผ่าคลอด เมื่อตัวเราเนี่ยออกมาจากครรภ์ของมารดาเนี่ย เราจะได้รับรังสีคอสมิกจากดวงดาว คือทำไมต้องเรียกรังสีคอสมิก รังสีคอสมิกก็คือเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์อะค้นพบว่าดวงดาวทุกดวงในกาแล็กซี่ ดวงดาวทุกดวงในกาแล็กซี่ แม้แต่อุกกาบาตจะมีรังสีคอสมิกแผ่ออกมา พระอาทิตย์เนี่ยส่งมาที่เราคอสมิกมาเต็มๆ ดาวพฤหัสเนี่ยมีขนาดใหญ่ที่สุดในในสุริยะของเราก็แผ่รังสีคอสมิกมาตลอดเวลา ในสารคดีนะคะ สารคดีเกี่ยวกับดาราศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าดาวพฤหัสมันมีเสียงนะ เวลาใช้เครื่องพิเศษอะใช้เครื่องมืออุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ตรวจจับสัญญาณเนี่ยจะได้ยินเสียงดาวพฤหัสส่งเสียงเบาๆมา เป็นเสียงของจักรวาลอะคือดาวพฤหัสจะส่งเสียงมาด้วย แล้วก็มีรังสีคอสมิกส่งมา นั่นแปลว่าอะไร นั่นเหมือนเหมือนกับที่คนจีนเขาค้นพบมาตั้งแต่คนจีนเนี่ยเขาค้นพบนะ ในในวิชานักกษัตริย์จีนเนี่ยเขาได้บันทึกไว้เองเลยนะว่า เด็กที่คลอดออกมาในช่วงนักกษัตริย์ปีนี้ จะได้รับพลังงานจากนักกษัตริย์กลุ่มนั้น เช่นคลอดออกมาในนักกษัตริย์ หมู ก็จะได้ก็จะได้รับพลังจากนักกษัตริย์หมูตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักเนี้ยคือเป็นหลักที่เชื่อถือได้ แต่หลักที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าเด็กที่คลอดในฤกษ์ที่ไม่ใช่ฤกษ์ของตัวเอง ส่วนใหญ่จะอายุสั้นหรือตายก่อนอายุ ยี่สิบเอ็ด จำนวนมาก เพราะเกิดในฤกษ์ที่สูงเกินไปกว่าพื้นดวงของตัวเอง สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีการผ่าคลอด เด็กเนี่ยก็คือต้องคลอดจากช่องคลอด เพราะฉะนั้นน่ะจะเป็นฤกษ์ที่ ข้างบนเขากำหนด เป็นฤกษ์ที่เทวดากำหนดพระพรหม พระพรหมได้กำหนดพรหมลิขิตมนุษย์ ให้เกิดในฤกษ์นี้เวลานี้ตัวเอเองอะเอก็คลอดก่อนกำหนดนะ เพราะว่าแม่เอเนี่ยมีดาวเกต ในดวงของแม่เอเนี่ยจะมีดาวเกตอยู่ที่เรือนมรณะ ก็เลยทำให้ลูกคนแรกเนี่ยแท้งค่ะ ลูกคนที่สองเนี่ยคลอดก่อนกำหนด ลูกคนที่สามก็คลอดก่อนกำหนดเหมือนกัน เอคลอดตอนแปดเดือน แล้วก็ลูกคนที่สามเนี่ย ลูกคนที่สามเนี่ยคลอดเจ็ดเดือน เอเนี่ยยังดีนะ คลอดตอนแปดเดือน ก็คือไม่ต้องอยู่เตาอบ แต่ตัวเล็ก หนักประมาณ สองจุดแปด กว่า สองจุดแปดแปด อ่ะ สองจุดแปดแปด กิโล แล้วก็ คือมันเป็นสถิติที่น่าเชื่อถือ คือหนึ่งมันเชื่อถือได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเอ๋คิดว่าการที่ชาวราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนเนี่ยที่ตั้งครรภ์อยู่อ่ะ แล้วจะไปคลอดลูกก่อนกำหนดน่ะ ในช่วงเดือน เนี่ยแหละกันยาตุลาพฤศจิกาตั้งแต่ยี่สิบเก้ากันยาถึงยี่สิบสี่พฤศจิกาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรโอกาสที่มันจะคลอดลูกก่อนกำหนดเนี่ยมันมีมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถูกไหม มันก็เป็นสิ่งที่เขากำหนดมาแล้วแล้วก็ดวงดาวก็กำหนดมาแล้วดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งที่อาจจะทำให้ชาวราศีเมถุนนะคะในช่วงปีสองห้าหกสี่เนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจนะจะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจได้โรคโรคเกี่ยวกับกระดูกโรคเป็นโรคที่เกี่ยวกับกระดูกนะในปีสองห้าหกสี่เนี่ยราศีเมถุนเนี่ยให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับโรคกระดูกกระดูกผุกระดูกกร่อน เป็นไปได้ค่ะแล้วก็ แต่ถือว่าหลังจากที่ดาวราหูย้ายนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะท่านน่ะจะหมดเคราะห์หมดโศกอะไรที่มันหนักเนี่ยก็จะเบาขึ้นเอแนะนำว่าให้ไหว้ราหูวัดในประเทศไทยทั่วประเทศในประเทศไทยเนี่ยมีวัดจำนวนมากมายที่มีรูปปั้นพระราหูหลายๆวัดรัฐหลายๆวัดนะคะรัฐวัดศรีสะทองวัดขุนจันทร์วัดต่างจังหวัดวัดโชติกาวัดอะไรจำชื่อไม่ได้ในต่างจังหวัดเนี่ยก็มีหลายวัดมีพระราหูให้ไหว้การที่ดาวราหูจะย้ายในวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้แปลได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ท่านจะหมดเคราะห์หมดโศกเสียทีหมดเวรหมดกรรมหมดเคราะห์หมดโศกถ้ามีคดีความอยู่ก็มีโอกาสจะชนะคดีแต่ถ้าศาลจะตัดสินคดีในเดือนนี้นั่นก็คือแพ้แต่ถ้าศาลไปตัดสินเนี่ยหลังวันที่สิบกันยาก็มีโอกาสชนะเพราะแปลว่าท่านหมดเคราะห์ท่านจะได้เงินจากคนทางไกลได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ท่านได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ได้ผู้ใหญ่นั่นก็คือพ่อแม่ของท่านนั่นแหละผู้ใหญ่ก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์พี่ชายพี่สาวป้าลุงน้าอาเนี่ยค่ะก็คือว่าราศีเมถุนเนี่ยไม่ได้ดวงตกหนักแบบที่ผ่านมาหลังวันที่สิบกันยาไปแล้วนี้จะมีเรื่องดีๆเข้ามาค่ะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ถือว่าจบแล้วนะคะยังไงเอ๋ฝาก เออฝากฝากฝากอะไรเหรอเอ๋ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะก็ให้ add ไลน์มานะคะท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ให้ add ไลน์มาที่ไลน์เอทารอสองสี่นะคะยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และเป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีเมถุนเอก็รบกวนนะคะให้ช่วยแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะคะเพราะชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงตกมาความรักพังชีวิตพังมีหนี้สินมีคดีสุขภาพแย่มีปัญหากับตำรวจถูกรีดไถเงิน กำลังจะหมดเคราะห์ในวันที่สิบค่ะช่วงที่ผ่านมานี่เจอทุกรูปแบบเจอไถเงิน ป่วยเข้าโรงพยาบาลความรักแย่ มีความทุกข์ใจป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอกหักนะคะ ผิดหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปก็ถือว่าจะมีสิ่งดีๆค่ะ แต่ก็คนที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยเอ๋อยากจะให้ไปทำบุญกับคนแก่ทำบุญกับพระแก่ๆทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ทำบุญบ้านพักคนชราค่ะ จะช่วยแก้เคล็ดได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนทุกท่านโชคดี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 ค่ะ